สวัสดีครับผม RAPBEER นะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA Online วันนี้มาคนเดียวนะฮะพอดี จะซื้อรถแล้วก็เลย มาจะมาแต่งให้ดูนะฮะมีบางคนแบบพี่เบียร์ครับแต่งรถให้ดูหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ โอเคผมก็จะซื้อ รถที่ทุกคนควรจะมีติดไว้สักหนึ่งคันนะฮะ Kuruma Armor นะฮะ ปลดล็อกจากเล่นไฮแรกนะฮะผมจำชื่อไฮไม่ได้ละ คันนี้นะฮะ คาริน Kuruma Armor 520,000นะผมก็มีอยู่ 1,200,000นะฮะ รถ RAPBEER ต้องสีเขียว ก็ซื้อเลยนะฮะ ให้มันไปอยู่ที่ไหนดีวะ นี่แล้วกัน โอเคผมมี3โรงรถนะฮะมันก็เลยให้เลือก และตอนนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ร้าน มอด อะไรเราขอโทษมือลั่น หัวหมก เฮ้ยชิบหายตำรวจมา โอเค รถมาส่งแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะโทรเรียกเลยโทรหา mechanic นะฮะ
That ain't gonna work. I can't bring it right now.
อ้าว ลืมไปต้องลงไปอยู่ข้างๆถนน ลงทางลัดเฮ้ย นี่ <laughs> หา mechanic
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
รถมา Kuruma Armor
It's on the way.
จัดมาเลย แล้วผมขอดูรถก่อนรู้สึกเหมือนจะโดนบึ้ม ชมพูชมพูนี่คือ insurance นะฮะเป็นบริษัทประกัน รถผมมาแล้ว แหลมเลยทุกคนควรจะมีติดไว้คันหนึ่งนะฮะเป็นรถที่สะดวกมากในการทำไฮ โคตรมีประโยชน์อะจริงๆ ผมก็ปลดล็อกตั้งนานแล้วแหละนะแต่ไม่ได้ซื้อสักทีเนี่ยเพิ่งจะมาซื้อ แต่งเลย
What's wrong with her now?
สีเขียว <laughs> สีเขียวแบบนี้ไม่สวยเลยอะ เบรก ใส่เต็มเลยนะฮะ ไหนดีวะ อันนี้ละกัน ไม่พอใจเดี๋ยวมาเปลี่ยนใหม่ทีหลัง Engine Level 4 แน่นอนอยู่แล้ว ท่อ ชอบอันนี้ว่ะ ระเบิดไม่ต้องใส่นะฮะเสียงแต่ เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่ ไลท์ ใส่ให้หมดนะฮะ ไฟใต้ท้อง Front back and รอบคันเลย 30,000 จัดไป เฮือเหลือ 400,000 เปลี่ยนสีด้วยนะฮะ ของ RAPBEER ต้องนี่สีเขียว ป้ายทะเบียน เอ้ย ไม่ใช่ นี่ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนสีดำนะฮะ เท่เท่แหลมแหลม respray แน่นอน เป็น mechanic เอ้ย metallic สี lava red นี่สีสวยมากนะฮะ ชอบมาก แต่ ปลดล็อกไม่ได้ทีนะฮะ สีขาวก็แหลมนะ แต่รถ RAPBEER ต้องสีเขียว เห็นว่า เฮ้ย สีนี้ก็สวยเนี่ย Ultra Blue นี่ โอ้โห lime green แหลมเลย อันนี้สีอะไรวะ ไปปลดล็อกสีมานะฮะ สีเขียวของผมมันต้องปลดล็อกด้วยการทำ stunt jump นะฮะเผื่อใครสงสัย เปลี่ยนสี นึกถึงนินจาเต่า สีอะไรดีวะ อือหือ สีเขียวไหม โอ้โห นี่ดีกว่า เขียวทั้งคัน ดีไหม หรือว่าจะเป็นสีดำดี ต้องดูสีดำ สีดำแม่งโคตรจะไม่สวยนะฮะ เราก็จะเอาสีเดิม แต่ว่า นี่ โอ้โห เขียวแป๊ดมาเลย Crew emblem แน่นอน ติดโคยข้างรถ นะ เซลไม่ขาย skirt ทำไมมันมีสองแบบวะ เอานี่แรม body color ปึ๊ก สปอยเลอร์ อันเดียวกันเลย ใส่อันนี้แล้วกัน เท่ดีนะฮะ อันนี้ โค <laughs> ตรจะไม่สวยครับผม โคตรจะไม่ชอบ นี่แล้วกัน อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ โหลดเตี้ยลง ใส่เต็ม ต่ำสุดไปเลย Transmission คือ เกียร์นะฮะ อัปเกรดให้เต็ม เทอร์โบด้วยใส่เข้าไป ล้อนี้มีให้เลือกเยอะมากๆนะฮะ ผมก็จะใส่เป็น high-end แล้วกัน เท่ดี ใส่โครงมันไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่ นี่ก็แหลมนะ <laughs> นี่ก็แหลมนะ 8,000 คือผมอยากจะใส่สีก่อนที่จะใส่ สี ก่อนที่จะใส่ล้อนะฮะ มันจะได้แบบเห็น ผมลองเป็นล้อกากๆก่อนแล้วกัน 6,000 3,000 เขียวจริงๆเขียวจนแสบตามีอะไรที่ ปึก 20,000 แล้วก็ wheel color เป็นแล้ว wheel accessory ใส่นี้ไปด้วย bulletproof อันนี้คือยางกันกระสุนนะฮะ รถคันนี้มันมีมาอยู่แล้ว แล้วก็ควันสีควัน สี green อยู่แล้ว ถึงจะไม่มี lime green ก็เถอะ แต่อะไรอีก Windows นะ ใส่สีดำเลยแล้วกันเท่ดี นี่แต่มันดูแปลกๆว่ะ เอาไอ้นี้ออกดีกว่า เนี่ย น่าแหลม เหลืออะไรอีกที่เรายังไม่ได้ใส่อ๋อใส่ครบไปแล้ว มาแล้วอีเขียวกันกระสุน น่า เขียวมาก เขียวทั้งคัน โอเคนะผมก็คงคลิปนี้คงพอแค่นี้นะฮะ มาแต่งรถให้ดูเฉยพอดีมีคนอยากเห็นนะฮะว่า ระบบแต่งรถมันเป็นยังไงนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ บ๊ายบาย